สวัสดีพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้เพิ่นอยากไปเซเว่นช่วงเที่ยงคืนพะนะ เบิ่งในคลิปแล้วเพิ่นก็อยากตั่วบัดนี้ พู้นน่ะฟ้าวหลาย มาฮอดเซเว่นแล้วเพิ่นก็เตรียมตัวสิฟ้าวลงไปซื้อแนวเพิ่นอยาก เพิ่นสิไปเบิ่งว่ามีบ่ แนวเพิ่นไปเบิ่งอยู่ในคลิปนั่น มันเข้ามาอยู่ในเซเว่นแล้วเดะ ว่าซั้นว่าบ้านเราสิมีบ่ ก็เลยคิดพ้อ ก็เลยมาเที่ยงคืน งึดหลาย เรานั่นน่ะเทิงอยากนอน อยากนอนก็อยากนอน ก็คุมมาขับรถให้แหน่พู้นเดะเพิ่น พอเข้ามาในเซเว่นแล้วพู้นน่ะ เพิ่นดีใจหลาย เพิ่นสิได้แนวเพิ่นกินเดะ จักมันสิมีบ่มีนั่นนะ นี่เพิ่นก็ฟ้าวล่วงไปแล้วพู้นน่ะ ล่วงไปหาแล้ว ยืนเบิ่งยืนหาแล้ว มีบ่น้อ มีบ่น้อ แนวสิอยากสิกินนั่นว่าซั้น บัดนี้เพิ่นก็หา หาไปหาไป หาแล้วเริ่มบ่มีเดะพี่น้อง เริ่มบ่มีบัดนี้ สีหน้าเปลี่ยนเดะบัดนี้ สีหน้าเปลี่ยน บัดนี้สิ่งที่ได้มาก็คือแนวบ่ได้อยาก ก็เลยได้กินนะพี่น้อง